คลิปนี้เรานำศิลปะกับอาหารมารวมกันมาดูความสนุกกันว่าใครจะวาดได้แย่ที่สุดต้องกินมัน ดูจนจบอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับว่าใครได้กินอาหารมากที่สุด และที่สำคัญช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถ้าถึง สามหมื่น ไลค์ติจะทำรวมกัน สาม คนอีก อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะ ไม่รอช้าไปชมกันเลย อุ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ ช่องขันตินะครับ คลิปนี้นะครับติว่ามันน่าเบื่อแม่ต้องมาวาดรูปอะไรอย่างงี้อ่ะเนี่ยปกติติวาดรูปไม่เก่งด้วยอ่ะ
เอาอย่างนี้ไหมเรามาเล่น challenge กัน
ได้ได้แต่ต้องเกี่ยวกับอาหารด้วยนะ
งั้นเกี่ยวกับวาดรูปด้วย วาดรูปแข่งกันใครเหมือนน้อยสุดต้องกินสิ่งนั้น งั้นไปดูกันเลย
รูปแรกที่ทุกคนต้องวาด
ขอให้ง่ายนะ เฮ้ย ไอศครีมเหรอเปิดดูเหรอ ฮะ หนูแฮมสเตอร์
รูปแรกใครวาดหนูแฮมสเตอร์แย่ที่สุดต้องกินมันเลยนะ
ใครจะไปวาดได้อะ ใครจะกล้ากินเนี่ย
แม่ใช้ดินสอวาด
เมจิวาด
โบใช้สีเทียนวาด
สามสองหนึ่งเริ่มจับเวลาอ้าวก่อน ต้องต้องวาดกล้วยตีโอเค เสร็จแล้วแรกรูปร่างเหมือนหนูไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดมดมเหมือนไหมคะลูกเหมือนไหมเหมือนไหมอ๋อไม่เหมือนเหมือนหนูไหมคะ รูปร่างเหมือนหนูไหมครับ ไม่ ของใครเหมือนที่สุดครับ
ของน้องโบเหมือนที่สุด
ของโบที่สุดแล้วของใครแย่ที่สุดครับ
แม่แย่ที่สุด
ของแม่แย่สุดแม่ต้องกินนะ
แต่แม่ว่าสวยนะ
กินอ้าว ฟัน เป็นการแสดงนะครับทุกคน
เมนูต่อไปที่จะต้องวาด
เปิดเลย จับเวลาไปว้า คนดูจับเวลาด้วยนะ
ให้กรรมการตัดสินหน่อยสิ
แต่ดา
โอ้นี่โบอะไรเนี่ย สีเขียวผสมสีเหลือง
อะไรของแม่ดิ
เดี๋ยวกูดูของแม่หน่อยสินี่นี่คืออะไรเนี่ยที่เออยังพอดูเป็น
มะนาว
รูปร่างได้
เหมือนเหมือนเหมือนของใครแย่สุดครับ
ของ โบกับแม่นี่เข้ากันนี่ โบ
เอาเลยดูต้องกินมัน นี่โบพี่โกมันจะไม่เปรี้ยวอ่ะกินมัน กินบานนี่เลมอน โอ้อันนี้มันเค็มไหมลูกเอออันนี้อ่ะอันนี้ดีกว่านะดับเค็มได้ลูก อ่ะ
เปรี้ยวอ่ะ
น้ำเลมอน
เมนูต่อไป
ตื่นเต้นจังฉันจะวาดให้เหมือนให้สวยที่สุดเลย เอ้า เอ้ามีภาพมาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หมายถึงว่าจะให้ตัดใครตัดแย่ที่สุดจะต้องกิน
งั้นตัดเลย
การตัดห้ามมองภาพนะ
เอ้ยแล้วจะรู้ได้ยังไงเนี่ย
ได้แล้วตีเสร็จก่อนแล้วก็วางหนึ่งไหนของใครยังมีเวลายังมีเวลา เร็วเร็ว
ได้แล้ว
โอเค
ไอเอาขึ้นมา show ดูซิ
มีขอบเยอะเลย
คนที่แพ้ก็คือแม่
แม่ต้องโดนกินหัวหอม น่าสงสารแล้ว เฮ้ยมุก
ไม่ไหวแล้ว ตีแม่ไม่ไหวแล้ว
เออแม่จะกินหัวหอมแรงขนาดนี้แม่ไปใช้ยาสีฟันแฮฟันฟ้าทลายโจรสกัดเข้มข้นของตีเถอะมันจะได้
แม่ไปแปรงฟันก่อนนะ
ใช่ไปแปรงฟันเลย เอายาสีฟันไปด้วยสิ
ภาพต่อไปให้เลือกอุปกรณ์ที่จะวาดกันไว้ก่อน
อ่าตีเอาเอาสีละแท่งแล้วกัน
เมจิกกันแล้วกัน
สีเทียนก็ได้
อืม <laughs> จ้า
เมนูต่อไปก็คือ
โตแมง
แตงโม
อ๋อเริ่มเลยจับเวลา
อันนี้ต้องมีสีด้วยนะ
ระบายสีด้วย นี่สีแดง ดำสีดำสีดำหมดเวลา
ไหนดูหน่อยสิ
อันนี้น้ำถังใส่น้ำแดงอันนี้ไม่ใช่ลูกอะไรไม่รู้อันนี้
ไม่ใช่แตงโมลูกใหญ่ของแม่แตงโมลูกใหญ่
อ๋อ อันนี้ใส่ลุงเหรอ
ใช่
ตัดสินเลยครับ ทุกคนว่าใครที่เหมือนน้อยที่สุด
ดูแล้วพิจารณาแล้วของแม่แย่สุด
คอมเมนต์มาสิว่าของแม่สวยที่สุด
ทุกคนแม่แต่ว่ามันเป็นแตงโมไงกินได้เออ
แล้วไม่ใช่ง่ายๆต้องปรุงรสนิดนึง
อ๋อ กี่อ่ะ แม่พริกป่นนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกโรยให้แม่น้อยๆนะ บอ บอ บอมันทำอะไรเอาเหรอ ทำอะไรแม่เนี่ยเลย
ไม่กินไม่ได้เหรอ
เออแม่วาดไม่เหมือนนะแม่ก็ต้องกินแล้วล่ะโอ้โห แตงโมราดพริกป่นนะ
คนติแม่ไม่ไหวแล้ว
เมนูต่อไป
พร้อมแล้ว อะไร ว้าว แสนหนึ่งบาท
วาดเหมือนสุดได้รับเงินไปเลยหนึ่งแสน
โอ้
เดี๋ยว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 แต่ต้องใช้ปากวาดนะ
แล้วดีกว่าหมดเวลาแล้วทุกคนทำกันเพลินจัด
ด้วย
นี่เลขนี่เลขนี้เลขพันแล้ว
พันด้วย
เลขเหมือนเงินมิวสามใบสามพันแล้วก็มีเขียนหนึ่งแสนนี่คือพยายามเขียนหนึ่งแสนแล้วนะ
แสนบาทแล้วก็มีใบยับยับเพราะใช้แล้ว
อ๋ออันนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ตังแบ่งอะไรแบ่งพันใช่ไหมนี่เขียนหนึ่งแสนได้ยังไง
เอ้ย
แล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
แม่
เอาอย่างนี้ดูยากให้คนดูตัดสินดีกว่า
ของตีทุกคนคอมเมนต์ขันตีเหมือนกว่า
ของโบ ของโบเหมือน
แม่แม่
เนี่ยของตีเหมือนกว่าดู
กว่า ของโบ
ให้คนดูตัดสินคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้นะครับว่าของตีของแม่หรือของโบที่วาดเหมือนเงินหนึ่งแสนมากกว่าแล้วใครจะได้ไปคอมเมนต์กันมาเลย
เมนูต่อไป
เมนูต่อไป วาดภาพปิดตา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกแล้ว
ปิดตากันทุกๆคนก่อน
อืมก็ได้ต่อ
อ้าวรอลุ้นนะ
ไม่รู้ว่าหยิบอันหน้าอันนี้แหละ อ่ะได้แล้วครับ
เอาทุกคน ดมแล้วก็ชิมได้เสร็จแล้วก็วาดให้เหมือนนะ
ดมแล้วชิมอะไรอะข้างหน้าอุ้ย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 อะไรอะ เหมือนแป้งทอดอะ
อืมไก่อืมมันเป็นแป้งแป้ง
มันเป็นแบบ
มันเป็นไก่มันเป็นไก่เป็นตัวมันเป็นตัว
กรอบ
อร่อยเป็นน้องเดี๋ยว
เดี๋ยว มันยากอ่ะ
ได้แล้วที่เสร็จแล้วมีใครเสร็จยัง
เวลายังอยู่อีกหน่อยเร็ว
แล้วบอลเหลือบอลแล้วน้อง
ๆอ่ะเสร็จแล้ว
ต้องการ
เสร็จยังอ่ะ
บอล
อะไรหรอ
ทำไมหนูวาดสวยกันจังอะนะ
นี่ไก่นี่จาน
ติก็น้องไก่เนี่ยแล้วก็จานแต่ทำไมน้องไก่ติทรงมันแปลกๆโอ้ย
อันนี้ไก่ น้องไก่
เหมือนมากเลยอะ
ฟังคำตัดสินขันติแพ้ต้องกินไก่ กินทั้งกระดูกนะ
คนนะพ่อไม่จะมา อืม อืมก็ก็อยู่กว่า
คติทำไมฟันแข็งแรงจัง
ใช้แฮปฟันไง ไปแปรงแฮปฟันแล้วได้แข็งแรงอืม
ทุกคนใช้ยาที่ฟันแฮปฟันนะฟันจะได้แข็งแรงเหมือนขันติ
กรรไกรมาแบบนี้แสดงว่า ตัดง่ายๆเอออ้าวเออเผ็ดนะเนี่ยไม่แต่อร่อย
อ้าวเปิดเลย เปิดภาพดูซิ
บ้า แค่กลมๆง่ายๆ
รอบนี้นะต้องตัดแค่มือเดียวเท่านั้นจับเวลา
โอ้
เฮ้ยเอาเหรอเอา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 มือเดียวมือเดียว
อืม อืมอืม
อืม
อืมเสร็จแล้วเย่
อืมอืม
โอ้มาดูซิ
นี
โอ่้ใช้ได้ใช้ได้
อืม
เอาขันติ อืม อ้าวแม่เอามาดูหน่อยสิ อืม น่าสดชื่น
ใครแพ้
แม่แพ้แน่นอน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวใช่ที่ไหนล่ะ
อะไรอ่ะ
อ่านี่ไปเติม
อ๋อ แม่ เราไม่ใส่พริกอีกแล้วอ่ะ เอาแม่
พอพอพอขันติพอ โดนแต่ของเผ็ดทำไมชีวิต
โอ้
แพ้อ่ะขันติตีว่าขันติชนะอ่ะคนละอันลูกโบโบโบเป็นไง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 
ไม่เอา
นี่จะได้เผ็ดมันเหมือนกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคลิปนี้นะครับรวมศิลปะกับอาหารไว้ด้วยกันนะใครชอบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันบ้างนะครับติจะได้ทำกับน้องกับแม่อีกถ้าถึงสามหมื่นไลค์เดี๋ยวทำอีกเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะคะ
บ๊ายบายมีความสุขมากๆนะครับมาบทเดี๋ยวพี่แต่งหน้าให้